สวัสดีค่ะ พี่วารีรัตน์ชมสุดานะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าพี่สาก็ได้ค่ะ มาจากภาคภูมิกรุ๊ปนะคะ สนับสนุนโดยภาคภูมิกรุ๊ปแบรนด์น่านฟ้านะคะ พี่สาจะเอาโครงการดีๆ นี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องการเป็นเถ้าแก่ปุ๋ยแบบไม่ต้องเสี่ยงเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินทุนแม้แต่บาทเดียวค่ะ โรงงานภาคภูมิกรุ๊ปของเราจะเป็นผู้ลงทุนให้ทั้งหมดนะคะ ก็คือไม่ต้องสร้างภาระเพิ่ม ไม่ต้องรับความเสี่ยง ไม่ต้องสต็อกปุ๋ยจนทุนจม ไม่ต้องสร้างหน้าร้าน ไม่ต้องมีลูกจ้าง ไม่ต้องเสียค่าขนส่ง ก็คือความหมายว่าโรงงานไม่ต้องสร้าง ลูกจ้างไม่ต้องมี บัญชีไม่ต้องทำ รับตังค์ทุกวันพุธเท่านั้นเองค่ะ ตรงนี้นะคะอยากให้ทุกท่านนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ โรงงานภาคภูมิกรุ๊ปของเราเป็นโรงงานที่ใหญ่ระดับประเทศเลยนะคะ เราเป็นโรงงานผลิตทั้งปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำตรงนี้ส่งออกทั้งในและต่างประเทศ และยังนะคะรับสร้างแบรนด์นะคะ แล้วก็ผลิตปุ๋ยให้กับท่านที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วยค่ะ รับจ้างผลิตกระสอบนะคะ กระสอบปุ๋ย รับจ้างผลิตขวดบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ที่สำหรับจะใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ แล้วเราก็เป็นเจ้าของเหมืองแร่สัมปทานได้รับสัมปทานอย่างถูกต้องตามกฎหมายใช้ 3 ชั่วอายุคนก็ไม่หมดตรงนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ตรงนี้เพื่อให้ทุกท่านมั่นใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ